โครงหน้าเราด้านซ้ายกับด้านขวารู้สึกว่าโครงหน้าจะไม่เท่ากันเหมือนกับโครงหน้าเราเบี้ยวค่ะเราไม่มั่นใจตัวเองค่ะผู้หญิงทุกคนรักสวย คือจะปล่อยให้มันผ่านไม่ได้ค่ะ
พอหมอปรับโครงสร้างด้านล่าง จะเห็นว่าความยาวไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะค่ะรอยพับใต้คางของคุณหงมันดูคลาย ฉะนั้นมันจะรู้สึกว่าหน้าเราบึ้งน้อยลงเนาะแล้วก็มุมปากก็จะยกเล็กน้อยแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ curve ตรงนี้ค่ะต่อกันใหม่
แค่ข้างหน้าเห็นการเปลี่ยนแปลงก็ดีใจแล้วค่ะ
โอเค
หลังจากเติม Filler ไปแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงได้เยอะแล้วค่ะว่าแก้มเราจะเต็มขึ้นสองข้างหน้าสดใสขึ้นค่ะอ่อนโยนขึ้นนะคะคุณหมอพลอยใจดีมากน่ารักประเมินใบหน้าให้เราก่อนคือต้องการแบบคงใบหน้าคงเดิมอยู่เพียงแต่ว่าเติมความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าและความอิ่มเอมให้กับใบหน้าค่ะมีคนหลายคนทักนะคะคือเขาก็จะเรียก น้องอะไรเงี้ย <laughs> แต่เราบอกว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่น้องแล้วบอกอย่างเงี้ยแต่ก็คือแฟนก็ทักว่าโอเคหน้าสดชื่นขึ้นนะคะทำให้แบบหน้าเราไม่โทรมอิ่มเอมอย่างเงี้ยของเองจะเป็นคนที่ ทำการบ้านอ่านหลายๆรีวิวมาเยอะมากทำเผื่อทุกคนเรียบร้อยแล้วตัดสินใจให้กับทุกคนแล้วมาที่นี่ค่ะ